แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเงินเยียวยารอบใหม่ ประกันสังคมพร้อมโอน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เช็คด่วนในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เงินเยียวยารอบใหม่ประกันสังคมกำหนดจ่ายให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ลูกจ้างและนายจ้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบ จังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มรับเงิน ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ออกมาตรการเยียวยาโควิดสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และนายจ้างรับเงินเยียวยาล่าสุดนะคะระหว่าง ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม คืบหน้าล่าสุดวันนี้ สิบห้า กรกฎาคม นางเทียนรัตน์นวมวัฒน์นะคะ โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมือง เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา เห็นชอบมาตรการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน รวมทั้งอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดซึ่งประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา เยียวยาเป็นเวลาหนึ่งเดือนนั้นสำหรับประเภทกิจการที่จะให้ความช่วยเหลือจากเดิม สี่ สาขา ได้แก่กิจกรรมก่อสร้าง กิจกรรม กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร กิจกรรมศิลปะ ความบันเทิงและนันทนาการ และกิจกรรมบริการด้านอื่นๆ เพิ่มเติมเป็น เก้า สาขา โดยเพิ่มเติมสาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาขาการขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์ สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน สาขากิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ และข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารนะคะ สำหรับรูปแบบการให้ความช่วยเหลือนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง ลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท และจ่ายสมทบให้สัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทต่อคน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สอง นายจ้างมาตรา สามสิบสาม จ่าย สามพัน บาทต่อคน ลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน สาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่ สิบ จ่ายรายละ ห้าพัน บาท สี่ ผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนและไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมให้ขึ้นทะเบียนตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจะได้รับ ห้าพัน บาทนะคะ และ ห้า ผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างแต่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมให้ขึ้นทะเบียนตามมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อรับเงินช่วยเหลือตามการเยียวยาลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม และนายจ้างมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกอบการในระบบถุงเงิน ห้า หมวด ภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะ ที่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อรับเงินช่วยเหลือตามผู้ประกอบการในระบบถุงเงิน ห้า หมวด ภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะ ที่ไม่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อรับค่าช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาทั้งนายจ้างและผู้ประกันตนในครั้งนี้นะคะ เมื่อสำนักงานประกันสังคมได้รับจัดสรรเงินงบประมาณจากรัฐบาล และตรวจสอบข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้แก่ผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ รวมถึงนายจ้างในกิจการเจ้าของคนเดียวที่มีชื่อระบุตามทะเบียนพาณิชย์ ขอให้ท่านรีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนายจ้างที่มีสถานะนิติบุคคล สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ตามชื่อนิติบุคคลที่แจ้งขึ้นทะเบียนนายจ้างกับสำนักงานประกันสังคมไว้นะคะ ในเรื่องนี้ท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ จึงได้กำชับให้สำนักงานประกันสังคม ประชุมหารือกับสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งกำหนดรายละเอียดให้แล้วเสร็จ และเสนอคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า เพื่อดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวต่อไป